สวัสดีค่ะเปิ้ลขายที่ดินค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลจะพาทุกท่านนะคะ มาเยี่ยมชมที่ดินแนวสวนเกษตรนะคะ แนวโคกหนองนาโมเดลเหมาะมากๆนะคะล็อตนี้นะคะจะเป็นเฟสที่ 2 ค่ะ คลอง 22 เฟสที่ 2 นะคะ ซึ่งเราจะเปิดขายเร็วๆนี้นะคะเปิ้ลจะบอกเลยว่าสวยงามมากๆ เพราะอะไรคะชิดติดถนนลาดยางเลยค่ะเนี่ยค่ะ ด้านข้างนะคะ ยาวของเรานะคะ ยาวตั้งแต่นู่นเลยค่ะ มุมนู่นมาเลยค่ะ ยาวไปจนถึงมุมนู่นด้านหน้าเลยนะคะ ชิดติดถนนลาดยางเลยค่ะ ด้านขวาก็ติดถนนลาดยางนะคะ ด้านหน้าก็ติดถนนลาดยางนะคะกับคลองส่งน้ำนะคะ ไฟฟ้าน้ำประปานะคะ มาถึงตรงถนนลาดยางด้านหน้าหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะเราจะเริ่มต้นที่ตารางวาละ 1,700 บาทเท่านั้นนะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะ ขนาดของที่ดินก็จะประมาณ1ไร่ไร่ครึ่งหรือถึง2ไร่นะคะ เดี๋ยวรอผังที่ดินและราคาออกนะคะเพิ่นจะรีบอัปเดตนะคะ รบกวนทุกท่านนะคะ เข้ากลุ่มรอค่ะ รอการอัปเดตราคาที่ดินและผังที่ดินนะคะ ตรงนี้นะคะท้ายแปลงทุกแปลงนะคะ ท่านก็จะมีลำรางเนี่ยค่ะลำรางนะคะ ซึ่งเราสามารถสูบน้ำจากคลองส่งน้ำคือคลอง22อะค่ะ เข้ามาใช้ในพื้นที่ของเราได้นะคะ ท่านจะมีน้ำใช้ทั้งปีนะคะ เพราะว่าที่นี่จะมีคลอง 22 มีคลองส่งน้ำนะคะ แล้วก็จะมีแม่น้ำนครนายกเนี่ยค่ะ เราก็สูบน้ำมาจากคลอง 22 นะคะ เข้าลำรางของเรายาวมากนะคะ ตั้งแต่ต้นทางนะคะ ยันปลายทางเลยนะคะสำหรับที่ดินคลอง 22 นะคะ ด้านหน้าถนนติดถนนลาดยาง ติดคลองส่งน้ำด้านข้างก็ติดถนนลาดยางนะคะ ด้านหลังก็จะมีลำรางท้ายแปลงทุกแปลงนะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะ อยู่ใกล้กับวัดปากคลองพระอาจารย์นะคะ อยู่ใกล้กับโรงเรียนวัดปากคลองพระอาจารย์ค่ะ อยู่ใกล้มสว อยู่ใกล้ศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพนะคะ อยู่ห่างจากองครักษ์แค่ 18 กิโลนะคะ แล้วก็อยู่ห่างจากมสวแค่ 20 กิโลนะคะ มาจากถนน 333001 นะคะ ถนน4เลนเข้ามายังที่ดินแปลงนี้ค่ะ ประมาณ 3 กิโลครึ่งถึง 4 กิโลนะคะ ก็จะมาถึงยังที่ดินของเรานะคะ ชิดติดถนนลาดยางเปิ้ลบอกสวยมากๆเลยค่ะ นี่คือเปิ้ลพามาชมบรรยากาศนะคะ ของคลอง 22 เฟสที่ 2 ที่เรากำลังจะเปิดนะคะ ซื้อสดโฉนดพร้อมโอนทุกแปลงค่ะ ที่นี่ซื้อสดโฉนดพร้อมโอนทุกแปลง ซื้อผ่อนนะคะ ผ่อนกันยาวไปเลยค่ะ 5 ปีนะคะ ที่นี่เราให้ผ่อน 5 ปีผ่อนกับเจ้าของที่ดินโดยตรงเลยนะคะ เมื่อท่านวางเงินดาวเรียบร้อยนะคะแล้วท่านก็สามารถทำสัญญาเรียบร้อยท่านสามารถเข้ามาใช้ประโยชน์ในที่ดินของเราได้เลยนะคะ ไม่ว่าท่านจะมาทำบ้านแนวสวนเกษตรนะคะ แนวโคกหนองนาโมเดลก็ได้นะคะ หรือท่านจะซื้อไว้เก็งกำไรก็ได้ค่ะ ซื้อเป็นมรดกตกทอดลูกหลานให้ลูกหลานท่านก็ได้ค่ะ ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะสำหรับที่ดินที่โฉนดพร้อมโอนทุกแปลงนะคะ ไม่มีใครนะคะที่จะมาซื้อที่ดินนะคะ เป็น 50 ไร่100 ไร่แล้วจะมาแบ่งขายให้ท่านเป็นแปลงละไร่ไร่ครึ่งหรือ 2 ไร่นะคะ หายากนะคะ แต่ของเรามีค่ะ ของเรามีนะคะ เราจะซื้อเป็นพื้นใหญ่ ๆ มาแล้วเราจะมาแบ่งขายเป็นแปลงย่อยๆ ให้กับทุกท่านนะคะ เพื่อให้ทุกท่านนะคะได้แบบว่าได้มีโอกาสได้ครอบครองที่ดินนะคะ ได้มีที่ดินเป็นของตัวเอง ได้มีที่ดินเป็นของครอบครัวนะคะ เพื่อไว้ทำในแนวสวนเกษตรนะคะ ท่านจะเห็นแล้วนะคะว่ายุคนี้ยุคโควิดนะคะ เราต้องรอดปลอดจากโควิด การที่เราจะรอดปลอดจากโควิดเราต้องอยู่ในที่ดินที่มีความโล่งโปร่งสบายไม่แออัดนะคะ กรุงเทพมีแต่เชื้อโรคฝุ่นควันนะคะ ความแออัดนะคะ ความวุ่นวายนะคะ ท่านต้องเตรียมหาที่ดินแบบนี้ในวัยเกษียณไว้นะคะ ในวัยเกษียณของเราง่ายมากๆค่ะ วางเงินดาวน์ถูกนะคะ แล้วก็ผ่อนได้นาน 5 ปีเลยนะคะสำหรับคลอง 22 วันนี้เปิ้ลมารีวิวคลอง 22 เราจะเปิดเร็วๆนี้นะคะ รีบเข้ากลุ่มรอแล้วทักมาจอง ทักมาแจ้งชื่อกับเบอร์โทรกับเปิ้ลไว้ได้เลยนะคะ เพื่อที่เปิ้ลจะได้แบบว่าอัปเดตให้ทุกท่านได้ทราบทั้งราคาและผังที่ดินนะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศโปร่งโล่งสบายค่ะ ด้านหน้าก็ลาดยาง ด้านข้างก็ลาดยางนะคะ ติดถนนลาดยางหมดเลยนะคะ ไฟฟ้าน้ำประปาก็ยุ่นอยู่ด้านหน้าแปลงที่ดินของเราเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะสำหรับคลอง 22 เฟสที่ 2 ชิดติดถนนลาดยางนะคะ แล้วก็เราจะเปิดขายเร็วๆนี้ค่ะ เร็วๆนี้ค่ะ รีบทักมาหาเปิ้ลนะคะ มาแจ้งเบอร์โทรนะคะ แล้วก็ชื่อกับเปิ้ลไว้ได้เลยนะคะ หรือเข้ากลุ่มรออัปเดตผังที่ดินและราคาที่ดินนะคะสำหรับที่ดินคลอง 22 เฟสที่ 2 นะคะ รีบทักหาเปิ้ลเพจขายที่ดินนะคะ Facebook ปนักขนันค่ะ เบอร์โทรเปิ้ลค่ะ 0954018698 นะคะ และเปิ้ลจะมาอัปเดตในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ